นะคะก็คือเมื่อเราได้ความรู้ในวันนี้ก็คือจะไปอธิบายให้ทางอบตรับทราบอะค่ะว่าสิ่งที่ได้มาในวันนี้คืออะไรบ้างที่เราจะต้องทำต่อ แล้วก็ทีนี้เรารวมพลครูทั้งหมดนะคะ
จากวัสดุเหลือใช้นะคะเพราะว่าเราสามารถลดต้นทุนในการที่เราจะนำสิ่งของมาผลิตให้เกิดประโยชน์กับเด็กได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ที่จะไปใช้กับลูกคือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าเรามาวันนี้เราเข้าใจลูกมากขึ้น เราเคยถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงชอบคุณครู กลับไปบ้านลูกจะบอกว่าแม่ลูกอยากไปหาคุณครูคนนี้ลูกอยากไปหาคุณครูคนนี้ซึ่งตอนนั้นเราไม่เข้าใจคือเรามองในมุมของเราเป็นแม่บางครั้งนะคะคือแม่จะเหมือนคนที่ดุอยู่ตลอดแต่พอมาอบรมวันนี้2 วันเมื่อวานเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามุมมองบางมุมมองอ่ะเราเข้าใจเด็กมากขึ้น เราเข้าใจเหมือนคำพูดบางคำที่บอกว่ามาอ่านจากเมื่อวานนะคะที่ป้าที่ทางคณะวิทยากรติดโอ้มีคำพูดจริงๆนะที่เราพูดกับลูกแบบนี้แต่พอมาวันเนี้ย เมื่อวานก็ถ่ายไปนะคะถ่ายรูปไปแล้วก็กลับไปบอกคนที่บ้านไปบอกสามีว่าต่อไปเนี่ยเราต้องเปลี่ยนคำพูดกับลูกนะ
ผลิตสื่อ ผลิตตั้งไว้อย่างเดียวไม่มีค่าแต่ผลิตเสร็จแล้วเอาไปใช้
ถ้าเกิดว่าเราจัดกิจกรรมใดที่มีเสียงหัวเราะเสียง คือสีหน้าที่เขามีความสุขสำหรับเด็กนะคะคุณครูก็มีความสุขไปด้วยกิจกรรมไหนที่ทำให้เด็กสนุกคุณครูก็สนุกไปด้วยค่ะ
กรรมสื่อค่ะที่ได้ที่อยากมาที่สุดก็คือเกี่ยวกับผ้าสักหลาดรู้สึกว่าจะเป็นชิ้นงานที่แบบแปลกใหม่สำหรับครู
ดูสู้ดูแปลว่าชอบไปนอนไปนอนดีดีเดี๋ยวช่วยกันร้อง ว่าโต โคเดมูนาตางอขึ้นบันได คนไทยสีแย่ มาแกว่ากิน นาอยู่สีแย่คนไทยด้วยกัน
If you happy and you know it, clap your hand. หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากหมู่เฮากำลังสบายขจายตบมือ
Kalau rasa gembira tepuk tangan.
เย้ น่ารักที่สุดเลยนะ
รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้หลันล่าปิ๊บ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 เออปิ๊บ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 เดินหนังเดินเดินหนังเดินเดินหนังเดินเออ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 